กปเอ ก ป เก เก ก อา อม ป ต ปป อา อ อุ ก ก
ใบ
เป
งาน
อา
วิชา
เป อา
ภาษาไทย
ป ก จะ
คำ
จ
ชี้แจง
ก จะ
1
ก
นักเรียน
ก ก
เขียน
ก
คำ
คำ
ประสม
กอม
สระ
ตอา
เออ
เป
มี
เป
ตัว
บัว
สะกด
กโก
เปลี่ยนรูป
เปโก
เป็น
ปะ
สระเอ
กา
มีสระอิ
ปะเจ
ให้
กา
ถูกต้อง
อุโก
คำ
ส
เปิ่น
เป
รูปพยัญชนะ
โก
พยัญ
จะ
พยัญ
จะจะ
ชนะ
จะอา
ปอปา
ปะปา
รูป
รูม
สระ
จะอา
เออ
เป
รูป
โอ
วัน
ว
ณยุค
กะอุ
ไม้เอก
เป
ตัวสะกด
กะอาโอ
นอหนู
กออื
เขียน
เก
เปิ่น
เป
เจิม
เจม
รูป
รูม
พยัญ
ปะจะ
ชนะ
จะจะ
จอจาน จอจาน
จอตา
รูป
รูม
สระ
จะจะ
เออ
เป
รูป
รูม
วัน
ว
ณยุค
กะโอ
ไม่มี
เป
ไม่
ปะเป
ตัว
ปอ
สะกด
กะโก
มอม้า
ปะปา
เขียน
เจ
เจิม
เจม
เดิน
เจ
รูป
รูม
พยัญ
ปะจะ
ชนะ
จะจะ
ดอเด็ก
อ กะ
ดอ
กอ
เด็ก
เจ
รูป
รูม
สระ
จะจะ
เออ
เป
รูป
รูม
วัน
ว
ณยุค
กะโอ ปะเป
ตัว
ว
สะกด
กะโก
นอหนู
กออื
เขียน
เจ
เดิน
เป
เบิก
เป
เบิก
เบ
รูป
รูป
พยัญ
พะกะ
ชนะ
ตะอา
บอใบไม้
ปะปะปะ
รูป
รูป
สระ
ตะตะ
เออ
เป
เออ
เป
เออ
กะ
รูป
จุม
วัน
วะ
ณยุค
กะโก
ไม่มี
ปะวือ
ตัว
หัว
สะกด
กะกอ
กอไก่
กอกะ
เขียน
กะ
เบิก
เป
เอิบ
เกิบ
รูป
เจิม
พยัญ
ตะตะ
ชนะ
ตะตะ
ออ่าง
ออา
รูป
กุม
สระ
ตะตะ
เออ
เป
รูป
กู
วรรณยุกต์
ปะ
ณ
กะ
ยุค
กุ
ไม่มี
ปะเป
ตัว
วะ
สะกด
กะกอ
บอใบไม้
ปอปะปะ
เขียน
เจ
เอิบ
เกิมกะวะจา